คันนี้มากับสีพิเศษที่เขาเรียกว่า Paint to Sample นะครับ เป็นสีที่เราจะต้องมีการจ่ายเงินพิเศษเพื่อ config ซึ่งเป็นสีที่อยู่นอกจากตาราง config นะครับ ซึ่งเราต้องจ่ายค่าสีตัวนี้อยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทด้วยนะฮะ น่าจะมีคันเดียวในเมืองไทยณตอนนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็ม The Shine นะครับ ถ้าเราพูดถึง Porsche ที่มากับรหัส จี ที เอส เนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนๆ Porsche หลายๆท่านเนี่ยทราบและรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนว่า Porsche ที่มากับรหัส จี ที เอส ต่อท้ายมาเนี่ยคือ Porsche รุ่นพิเศษนะครับที่มากับชุดแต่งของ Porsche แบบพิเศษ รวมถึงมีการพัฒนาปรับปรุงสมรรถนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเครื่องยนต์ หรือว่าช่วงล่างเนี่ยให้แรงและดีขึ้นจาก Porsche ในเวอร์ชั่นปกติและที่สำคัญนะครับ มีการลดน้ำหนักจาก Porsche ในเวอร์ชันปกติลงไปด้วย เรียกได้ว่าเป็น Porsche ที่น้ำหนักเบา สวยและแรงกว่าเวอร์ชันปกติ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับ Porsche GTS นะครับ เจ้า Porsche Carrera GTS รุ่นแรกนะครับ ก็มากับ Porsche Carrera ที่อยู่ในรหัสตัวถัง เก้าเก้าเจ็ด หรือเมื่อประมาณ สิบสอง ปีที่แล้ว และก็มีผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีแค่เฉพาะ Porsche Carrera ไนน์วันวันเท่านั้นนะครับ เพราะปัจจุบันรหัส GTS เนี่ยก็มีอยู่ใน Porsche ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Porsche Cayenne GTS Cayenne Coupe GTS Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Boxster GTS Porsche Macan GTS และอย่างรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานกับ Porsche Taycan GTS ทั้งรุ่น สี่ ประตู และในเวอร์ชัน Sport Turismo นะครับ จะเห็นได้ว่ารหัส GTS เนี่ยก็มาอยู่ใน Porsche หลากหลายรุ่นเลยนะครับ Porsche Carrera GTS ทุกคันเนี่ยก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง Sport Package Design จากโรงงานเลย ไม่ต้อง config อะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ยังมีการเลือกใช้วัสดุบางอย่าง เพื่อลดน้ำหนักให้เบาลงไปจากตัวรถในเวอร์ชั่นปกติอีก ยี่สิบห้า กิโลกรัม Porsche Carrera GTS คันนี้ก็มากับเครื่องยนต์ หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบชาร์จ ให้แรงม้าสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า ซึ่งมากกว่า Porsche Carrera S ถึง สามสิบ แรงม้าด้วยกันเลยนะฮะ แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ พี ดี เค แปด สปีด หรือใครที่ชอบความสปอร์ตก็สามารถเลือกเกียร์แบบ Manual เจ็ด สปีด ได้อีกด้วย อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย แค่ สามจุดสาม วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ ช่วงล่างก็มากับระบบ พี เอส เอ็ม ซึ่งเป็นช่วงล่างตัวเดียวกับที่อยู่ใน Porsche Carrera เก้าเก้าสอง Turbo S ซึ่งจะมีความเตี้ยกว่า Porsche Carrera ในเวอร์ชันปกติอยู่ประมาณ สิบ มิลนะฮะ และยังมีระบบ Rear Axle Steering หรือระบบช่วยเลี้ยวล้อหลังนะครับ เพื่อช่วยให้ เวลาเราขับรถในที่แคบเนี่ยมันมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ การโยกเปลี่ยนเลนบนถนนทำได้ง่ายขึ้น เข้าโค้งได้คมมากยิ่งขึ้น รวมถึงเวลาเรากลับรถเนี่ยวงเลี้ยวมันก็จะแคบมากๆทำให้กลับรถได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็เจ้า Porsche Carrera GTS เนี่ยก็ยังใช้ขนาดล้อที่แตกต่างกันระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเหมือนเดิม ล้อหน้าก็จะมากับล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว และล้อหลังก็มากับล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ และด้านหลังผมที่เห็นนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะงงว่า เอ๊ะ Porsche Carrera ในรหัส เก้าเก้าสอง มีสีแบบนี้ด้วยเหรอ คันนี้มากับสีพิเศษที่เขาเรียกว่า Paint to Sample นะครับ เป็นสีที่เราจะต้องมีการจ่ายเงินพิเศษเพื่อ config ให้สีตัวนี้เป็นสีที่เราอยากได้เลย ซึ่งใน Porsche Carrera เก้าเก้าสอง เนี่ยก็มีสีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ สีเลยนะครับ ซึ่งเป็นสีที่อยู่นอกจากตาราง config นะครับ คันนี้ก็มากับสีที่เราเรียกว่า Meissen Blue นะครับ ซึ่งเราต้องจ่ายค่าสีตัวนี้อยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทด้วยนะฮะ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะครับ เป็นสีที่น่าจะมีคันเดียวในเมืองไทยณตอนนี้เลยนะครับ